อาการหนักอเมริการรับศึกสองด้าน สงครามภายนอกเริ่มหมดอำนาจ เศรษฐกิจภายในติดหล่ม ประชาชนเริ่มอดอยาก วันที่ สิบสอง เมษายน หกหก Blockdit World Update รายงานว่าสหรัฐแผ่นดินเดือด ศึกนอกว่าเดือดเป็นไฟ แต่ศึกในเดือดระอุกว่า ช่วงนี้แผ่นดินสหรัฐเดือดจากปัญหาภัยพิบัติ พายุทอร์นาโดถล่มกว่า หกสิบ ลูก บ้านเรือนเละเทะ วิกฤตการเงินธนาคารเฟดขึ้นดอกเบี้ยจากเดิม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มขึ้น สิบ เท่าในเวลาไม่กี่เดือน ทำให้สินทรัพย์พันธบัตรรัฐบาลเสื่อมด้อยค่า ธนาคารภูมิภาคล้มถังแตก ไม่มีเงินจ่ายคืน ผู้ฝากเงินล้มเป็นโดมิโน และต้องกู้หนี้ธนาคารรายใหญ่ เอาเงินมาคืนผู้ฝาก ตลาดอสังหาริมทรัพย์กำลังเกิดวิกฤตรอแร่ เพราะผู้ซื้อและผู้เช่าหมดกำลังจ่ายดอกเบี้ย อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถูกออกหมายจับทางการเมืองในการจ่ายเงินผ่านทนายความให้หญิงบริการอาชีพพิเศษ เขาถูกรัฐบาลไบเดนตั้งข้อหาถึง สามสิบสี่ ข้อหา อัตราโทษกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี โพลสำรวจล่าสุดในสหรัฐ ชาวอเมริกันกลับให้การสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์สมัครเป็นผู้นำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากเดิม สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น ส่วนประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐยืนยันว่าเขาแข็งแรงมาก แม้จะเป็นมะเร็งผิวหนัง แต่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวางแผนที่จะเปิดตัว แต่ยังไม่กำหนดเวลาประกาศอย่างเป็นทางการ ผู้นำสหรัฐมีกำหนดจะเดินทางไอร์แลนด์เหนือ เพื่อปลุกปั่นสถานการณ์ที่มีขบวนการนักรบกึ่งทหาร New ไอ อาร์ เอ ที่พรรครัฐบาลท้องถิ่นหนุนหลังให้แยกเอกราชออกจากสหราชอาณาจักร ต่อต้านการติดหล่มสงครามยูเครนที่ส่งผลให้เกิดอัตราเงินเฟ้อค่าครองชีพสูง เศรษฐกิจถดถอย และเป็นภาระรับผู้ลี้ภัยชาวยูเครน ล่าสุดขณะมีขบวนพาเหรดเพื่อรำลึกถึงการจลาจลในเมืองเดรี มีชายชุดดำจำนวนมากโจมตีรถตำรวจด้วยระเบิดเพลิงโมโลตอฟค็อกเทล รถตำรวจเกิดเพลิงไหม้และขับหนีออกไปยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต คาดว่าช่วงที่ผู้นำสหรัฐเดินทางมาปั่นสถานการณ์ที่ไอร์แลนด์เหนือ จะเกิดความวุ่นวายรุนแรงตามมาอีกมาก ส่วนสถานการณ์ในซีเรีย กองพลยานเกราะกองทัพซีเรียนำโดยพี่ชายของประธานาธิบดีอาซาดผู้นำซีเรีย ส่งกำลังพลเสริมและอาวุธไปยังพื้นที่ทางใต้ของซีเรียที่ชายแดนติดกับอิสราเอล มีคำสั่งว่านับแต่นี้ถ้าอิสราเอลโจมตีอาวุธข้ามแดนมาลงที่ซีเรียกี่ลูกก็ให้ตอบโต้ โดยระดมยิงขีปนาวุธใส่อาคารสูง เมืองใหญ่ย่านธุรกิจและที่พักอาศัยของอิสราเอลเพื่อความเท่าเทียมจะไม่ยอมถูกกระทำฝ่ายเดียว ล่าสุด ยู เอส Army Central Command ฐานทัพเถื่อนสหรัฐในซีเรียที่รัฐบาลไม่อนุญาต แถลงยืนยันว่ามือมืดยิงขีปนาวุธหลายลูกใส่ฐานทัพคอโนโก แต่อ้างว่าไม่มีทหารบาดเจ็บล้มตาย วิเคราะห์ว่าสหรัฐถดถอยวิกฤตทางการเงิน เศรษฐกิจ ปัญหาการเมืองภายในรุมเร้า เกิดความไม่มั่นคง ไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีเหตุกราดยิงเสียชีวิตและบาดเจ็บไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครั้งในเวลา หนึ่งร้อย วัน เฉลี่ย หนึ่ง จุดสามสอง ครั้งต่อวัน หรือมีเหตุการณ์ยิงทุกวันวันละหลายครั้ง ส่วนอำนาจถดถอยภายนอกก็เกิดสงครามกับรัสเซีย ซีเรีย อิหร่าน แต่สหรัฐเพลี่ยงพล้ำย่ำแย่จึงกำลังปั่นให้เกิดสงครามอิสราเอลกับปาเลสไตน์ เลบานอน และบรรดาชาติอาหรับหวังให้ตะวันออกกลางวุ่นวายไม่สงบ ขณะเดียวกันก็ปั่นสงครามกับจีนไต้หวัน เกาหลีเหนือใต้ญี่ปุ่นไปพร้อมกัน โดยเปิดฐานทัพใหม่อีก สี่ แห่งรวมเป็น เก้า แห่งในฟิลิปปินส์เพื่อดันหลังให้กลุ่มอาเซียนทำสงครามกับจีน มองเกมการชิงมหาอำนาจโลกแล้ว พลังเงียบลงคะแนนกว่า หนึ่งใน สาม ต้องรู้เท่าทันการชิงอำนาจในอาเซียนและไทยด้วย ไม่ควรเสี่ยงอยากลองของปลอมฉากใหม่ หรือของแปลกที่มุ่งสร้างความแตกแยก จะเท่ากับสนับสนุนนำพาชาติเข้าสู่หายนะ สงครามภัยถึงตัวเหมือนชาวยูเครนที่เลือกผู้นำพลาดจนแหลกเละมาแล้วแน่นอน